สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาแล้วค่ะ ส่องคอมเมนต์สนั่น นุ๊กสุทธิดา ไอจีแทบแตก โพสต์ถามถ้าสามารถลบสิ่งชั่วร้ายออกจากโลกไปได้หนึ่งอย่างจะลบอะไร ด้านชาวเน็ตก็กระหน่ำตอบที่รู้กัน เรียกได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ส่งผลให้เหล่าคนในวงการบันเทิงหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ รวมถึงแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เพื่อหวังว่าอยากจะให้ประเทศกลับมามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอีกครั้ง ล่าสุดนักแสดงสาวอย่างนุ๊กสุทธิดาก็ตั้งคำถามลอยๆ แต่ก็ไม่ได้เจาะจงระบุถึงใคร หรือเหตุการณ์ใดว่าถ้าคุณสามารถลบสิ่งชั่วร้ายออกจากโลกไปได้หนึ่งอย่าง คุณจะลบอะไร พร้อมกับข้อความว่าเชิญร่วมอธิษฐานค่ะ ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตก็เข้ามาตอบคำถามแบบรัวๆ เรียกได้ว่า ไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียว อย่างฝังกลบไปเลยได้ไหมคะแม่ พิมพ์ได้เหรอคะพี่นุ๊ก พูดได้ไหมเนาะทั้งคณะนี้รวมกับเชื้อโรคมารวมกันแล้วเอาไปทิ้งดาวอังคารเลยค่ะ เชื่อว่าอธิษฐานเหมือนกันค่ะ ฝังกลบเอาปูนโบกไปเลย ผมคิดเหมือนพี่เลย พูดได้ตรงๆจริงๆหรอ นี่ไม่กล้าพิมพ์เลยจ้า เก็บไว้ในใจ เพียงคนนั้นล่ะครับ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร ขอขอบคุณภาพจาก อินสตาแกรม ของสาวนุ๊กสุทธิดาด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ ถ้าหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากดารากอสซิปนะคะ ขอบคุณค่ะ